เรื่องของการห้ามเดินทางการคมนาคมเองก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่บอกว่าอยากจะออกมาเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของตัวโคโรนาไวรัสครับแต่ว่าทาง WHO เองก็ออกมาบอกเลยนะครับบอกว่าจริงๆจะห้ามไปมันก็อาจจะไม่มีผลสักเท่าไหร่ครับ แบบก็เป็นมาตรการที่หลายประเทศออกมานะครับแต่พอ WHO ออกมาชี้แจงแบบนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันว่าจะมีปฏิกิริยาอะไรบ้าง นักระบาดวิทยานะครับที่เป็นหัวหน้าปฏิบัติการควบคุมการระบาดของไวรัสซาร์สเมื่อปี 2002-2003 ครับประจำองค์การอนามัยโลกคุณเดวิดเฮมานก็บอกว่าเงื่อนไขเขตแดนที่ตั้งกันเอาไว้เนี่ยยังไม่อาจจะหยุดการระบาดเชื้อโรคได้นะครับคืออาจจะพุ่งเป้าไปที่พรมแดนกิจกรรมอะไรก็ตามที่จะสกัดบางสิ่งบางอย่างบอกว่าไม่ให้รุกล้ำเข้ามาในดินแดนหรือว่าช่วยประชาชนของประเทศนั้นๆเนี่ยหนีรอดจากสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาได้ ก็บอกว่าคนก็เชื่อฮะบอกว่าประการไปปิดกั้นการคมนาคมทางอากาศเนี่ยจะหยุดการแพร่กระจายหมายถึงว่าอย่างที่บอกไปครับห้ามเที่ยวบินไม่ให้บินไปจีนไม่ให้เที่ยวบินที่ออกจากจีนมาประเทศปลายทางเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทำแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารที่ติดเชื้อและไปเปลี่ยนเครื่องบินในประเทศล่ะเชื้อโรคก็อาจจะเล็ดลอดเข้ามาในประเทศได้อยู่ดีนะครับซึ่งชาวต่างชาติที่เดินทางไปจีนในช่วง 14 วันก่อนที่จะไปสหรัฐก็บอกว่าไม่ได้รับอนุญาตเลยนะให้เข้าประเทศครับในขณะที่พลเมืองอเมริกันที่เดินทางกลับจากมณฑลหูเป่ยเองก็โดนกักตัวเหมือนกันเขาจะเอาไว้ดูอาการครับเป็นเวลา 2 สัปดาห์ก็คือเป็นเวลาที่เชื้อเนี่ยฟักตัวก็คือพูดง่ายว่ากักเอาไว้จนกว่าจะมั่นใจว่าปลอดภัยจริงๆไม่ได้มีการติดเชื้อหรือว่าไม่ได้เป็นพาหะของเชื้อแล้วก็มีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญใน Chatham House ครับบอกว่าสิ่งสำคัญกว่าที่จะช่วยหยุดการระบาดของเชื้อโรคได้ก็คือระบบรักษาสุขภาพครับของประเทศต้องมีมาตรฐานสากลต้องแข็งแกร่งและก็สามารถติดตามกลุ่มผู้ป่วยได้อย่างทันท่วงทีครับ